สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เข้าครัวทำกับข้าวกันอีกแล้วนะคะ ไปเก็บตำลึงมาจากข้างรั้ว เดี๋ยววันนี้จะทำบะช่อหมูสับคือเก่านะ เดี๋ยวเรารวนหมูกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมจ๋า ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะคุณผู้ชม ทานกับข้าวร้อนๆ ซดน้ำร้อนๆ ชื่นใจดีนะ ดูสิ เดี๋ยวรวนหมูก่อนเนาะ พริกไทยกับกระเทียมเลยนะจ๊ะ น้ำล้างครกตามลงไปเลย หมูมันไม่แตกนะคะคุณผู้ชม ใส่ผงทำน้ำซุปนะคะ อ้าว ไม่ออกเลย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยชิมรสชาติอีกทีนึงนะจ๊ะ ง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม ชิมรสชาติน้ำก่อนเนาะ ได้เลย ทีนี้เราก็จะใส่ตำลึง ตำลึงนี่จิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ มีประโยชน์ด้วย หนึ่งถ้วยเก๋ๆเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอให้เดือดอีกหนึ่งรอบ จัดลงชามเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยเรียบร้อย ไปลงชามกันเลย หอมด้วยนะคะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เมนู บะช่อหมูสับนะคะ หรือว่าต้มหมูสับใส่ตำลึงนี่เองนะคะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมขากับข้าวเสร็จแล้วนะ ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ อากาศเย็นๆอย่างนี้ซดน้ำร้อนๆนะคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบี๋ด้วยนะคะ ช้อนกลางพร้อมแล้วค่ะ มาจากคุณผู้ชม มาทานด้วยกันนะคะ